คุกกี้ challenge ของคุกกี้รสแบล็คเบอร์รี่นะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือวิ่งปกติเนาะ ตัวนี้เขาก็อัปเดตมาแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้มันก็จะปล่อยไอเนี่ยเป็นลูกไฟเนี่ยเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ลูกที่แล้วก็ candy ของเขาก็คือลูกที่ 4 มันก็จะทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะคะ ก็คือสีม่วงๆตรงนี้นะ แล้วก็ผลิตไอเทมเยอะขึ้นไวขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ก็จะเห็นตามภาพนะคะ แล้วก็วิธีการวิ่งก็วิ่งปกติเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แต่ว่าพยายามอย่าชนเยอะนะคะ แล้วก็มันจะมีไอเทมให้เก็บข้างล่างอ่ะทุกคนเราต้องแบบ เหมือนจะปล่อยตัวเองตกอ่ะแต่มันก็ต้องโดดขึ้นมาให้ทันอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้มันก็จะยากนิดนึงนะคะสำหรับคนที่แบบมือใหม่ตรงนี้เนาะอย่างนี้เราก็ต้องโดดให้ทันอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ต้องลงไปเก็บตรงนี้นะ แล้วก็มันจะได้เก็บแม่เหล็กนะคะ ถ้าเราลงไปเก็บเมื่อกี้ไม่ทันเราจะได้ไม่ได้แม่เหล็กนะคะ แล้วเราก็จะชนยับมากเลยนะคะ แล้วก็เยลลี่เราก็จะไม่ได้ตรงนี้จะพลาดมากเลยนะคะ ตรงเนี้ยต้องระวังที่สุดนะคะ ถ้ามาถึงตรงเนี้ยเหมือนมันยังไม่มาไกลเกินนะคะ ถ้าเมื่อกี้ถ้าใครพลาดแม่เหล็กหรือว่าถ้าใครชนตรงนั้นอ่ะ ก็คือแนะนำให้เริ่มใหม่นะคะ ถ้าจะกะเอาผ่านเลยนะ แนะนำให้เริ่มใหม่นะคะ จะประมาณนี้นะคะ ให้เอาแม่เหล็กก่อนนี่ แล้วเราก็จะได้ทั้งหมดนะคะ ก็คือไอเทมมันเยอะมาก เราต้องสังเกตดีๆนะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะวิ่งปกติเลยเนาะ ก็คือ challenge นี้ไม่มีอะไรมากนะคะ เก็บไอเทมถูกมันก็จะไปเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้กิฟจะพลาดนะ เมื่อกี้วิ่งไป2ทีเนี่ย พลาดเยลลี่ อะไรนะ ไอที่มันมีปีกอะไปเลยนะ 4 อันเมื่อกี้นะคะ ก็คือให้โดดแค่1 step เนาะ เนี่ยแล้วมันก็จะกระโดดกระโดดไปเรื่อยๆ ก็คือเดี๋ยวถ้าเล่นแล้วมันก็จะชินเองนะคะ ตรงนี้ห้ามพลาดนะคะว่า bonus time นี่นะคะ ตรงนี้นะ ตัวหนังสือนี่นะ นี่แล้วก็ E มันจะซ่อนตรงนี้ค่ะทุกคน นี่เห็นไหมนี่แล้วก็ขึ้นสวรรค์เลยนะคะ ไอ้ bonus time ไม่รู้มันมีกี่เส้นนะคะ ทุกคน แต่ว่ากิฟไปเจอมาก็คืออันที่กิฟทำเนี่ยเส้นที่2นะ ตัวเนี้ยเยลลี่หมีที่มีปีกจะเยอะนะคะ ถ้าเส้นบนก็จะมีเยลลี่หมีชมพูกับหมีเหลืองเยอะนะคะ เส้นล่างสุดนี้เหมือนจะเป็นลูกไฟเนาะ อันนี้จะยากนิดนึงนะคะ ทุกคนก็แล้วแต่สะดวกเนาะว่าจะไปเส้นไหน แต่แนะนำเส้น1กับเส้น2นะคะ แล้วแต่ว่าจะเอาเส้นไหนนะ ด่านนี้ก็เหมือนต้องใช้เทคนิคในการวิ่งนิดนึงนะคะ เพื่อแบบเก็บไอเทมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในคลิปอะกิฟใช้ตัวเลเวล10นะคะ กิฟจะได้อยู่ 328 ล้าน น่าจะประมาณนี้เนาะ แล้วกิฟก็ชนเยอะเหมือนกันนะคะ ชนไปหลายทีอยู่ ก็คือน่าจะเลเวล9ก็น่าจะผ่านนะคะ ก็คือ กิฟไม่ทันได้เล่นเนาะ แล้วก็อัพตัวไปก่อน แล้วมันก็เลยเป็นเลเวล10แล้วอย่างนี้นะคะ ก็เลยไม่ทันได้ใช้ตัวที่เลเวลน้อยที่สุดนะคะ ว่าเราจะต้องใช้เลเวลน้อยเท่าไหร่ถึงจะผ่านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเลเวล10นะคะ ใครที่ไม่สะดวกก็คือเลเวล9ก็ได้นะคะทุกคน ส่วนใครที่แบบตี candy ยังไงก็ตีไม่ผ่านสักทีอย่างนี้นะคะ มันไม่ขึ้นเลยอย่างนี้ ก็แนะนำให้อัพตัวคุกกี้ขึ้นไปเนาะ แล้วก็ไม่งั้นก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็คือเหมือนถ้าอันไหนเวลน้อยอ่ะ เราก็ต้องอัพตัวอื่นอ่ะ เหมือนปัจจัยหลักมันจะมีอยู่3อันใช่ไหมล่ะ สัตว์เลี้ยง คุกกี้ แล้วก็ candy เนาะ ถ้า candy เราน้อยกว่าในคลิป เราก็อัพตัว หรือว่าถ้าตัวเราน้อยกว่าในคลิป เราก็อัพ candy แล้วก็ อัพเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างนี้นะคะ เราก็ลองแบบให้มัน balance กันดูนะคะ มันก็จะผ่านเองนะ บางคนคุกกี้เลเวลน้อยแต่สัตว์เลี้ยงเลเวลเยอะก็ผ่านนะคะ บางคน candy เลเวล5ก็ตัวไม่ต้องถึงเลเวล8เลเวล9อย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะ คือก็จะบอกไว้แบบเป็นกลางๆนะคะ เพราะว่าบางคน ID เขาไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็แบบ เขาก็จะไม่เหมือนในคลิปแบบพี่หนูตรงนี้ไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้ แล้วก็ลองเอามาปรับกันได้นะคะ หรือถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ ใครที่ไม่มีไอหมีม่วงๆนี่นะ ไอหมีเน่านี่นะคะ ก็ให้เอาเป็นไอซุปเปอร์ทัวร์นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครงงตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวกิฟจะตอบเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย ดูรายละเอียดท้ายคลิปนะคะ